Happy birthday to you. Happy birthday to you. เอาอ้อนเอาดิ Hey, happy birthday. Happy birthday to you. เอาเลย เย้
Happy birthday
Hey to you.
อ่ะเป่าลูก
Make a wish.
ขอพรยังขอพร
เย้
นี่นี่
แจกตังค์ดีกว่า
นี่
มีค่าพอๆคำอวยพร
มีข่าวเหรอ
ช่วยเตะพัก
นี่นี่
เหยียบน้
น่าจะโอเคก่อนนะ
โอเค
อวยพรอะไร
นี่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 ขอบคุณครับ
ำไหนนะ
นี่
นี่กี่ตังค์ป่าให้กี่ตังค์ป่าให้กี่ตังค์
1,000
1,000 บาท โอ้โห ได้ซื้อของแล้วนะ อ่ะ โอเคอ่ะตามแม่น้องแพรวถ่าย
โอ้สคริปต์การอวยพรแบบนี้เหรอวะ
อ่ะมาวันนี้มันเกิดเจ้าไลออน เป็นอายุเท่าไหร่แล้วนะ
12
อายุ12
12
12ขอให้มีความสุขมากๆ
Go on
ตั้งใจเรียนนะครับ เป็นเจ้าคนในคนคิดอะไรสมปรารถนาแข็งแรงที่สุด
เฮียจุ้ย
มาตาเฮียจุ้ยอ่ะฮะ
ครับ มีสติมากๆครับ โตแล้ว
ฮะ
มีสติ
ฮะ
ไมโฟน
รู้ว่า
ฮะ
แล้วก็คิดอะไรสมปรารถนา เข้าใจช่วงนี้เป็นวัยรุ่นเลือดมันร้อนนะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เฮีย ถ้าไลออนนึกถึงเฮีย
อืม
อยู่ทุกวันน่ะนะ
อ่ะ
แล้วออนให้รู้ไว้ว่าเฮียจุ้ยจะพูดว่า เฮ้ย มึงต้องมีสติเสมอ
อือฮึ
โอเค แค่นี้แหละ ขอให้มีสติ
ครับ
อืม
อ่ะมา
เริ่มมีเสียงนี่มาด้วยได้ฮะ ข้างบ้านเลยฮะ
หมาเห่า
อ่ะมาเจ๊แพรว
เชิญนั่ง
ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะค่ะก็สุขสันต์วันเกิดให้เลออนนะคะ เป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็อยากให้เชื่อฟังป๊ากับแม่ แล้วก็ทุกคนในบ้านนั่นแหละ เวลาพูดอะไรก็คือหวังดีหมดเนาะเพราะว่าทุกคนก็เป็นผู้ใหญ่มาก่อน ก็จะรู้ว่า มันเป็นยังไงช่วงเวลานั้นอะไรเงี้ยเจ๊ก็เข้าใจตอนที่เราเป็นวัยรุ่นแล้วเป็นเด็กดีนะคะ
อืมใช่ไหมอืม
อะไรออนมีอะไรจะพูดถึงไหมเนี่ย อ่ะแล้วออนพูดมั่งแล้วออนพูดว่าอะไรแล้วออนมีอะไรจะพูดถึงไหมว่าต่อไปนี้เป็นอะไร
ก็เด็กดีครับ มีสติครับ มีสติ
ให้มีสตินะคะ
ปัญญาชนครับ
You wanna say anything?
I wanna say like I'm a good people. Then I'll just like obey my parents. Yeah.
And?
You, mothers, my brothers, and my fathers.
Okay. Good boy. Bye. Happy birthday.